กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Innovation Spotlight อี พี สอง Spoter จะพาไปเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับ Digital Transformation in Agriculture Industry Insight กันครับ ในขณะที่โลกกำลังเผชิญกับปัญหาความหิวโหย และความไม่มั่นคงทางอาหาร เทคโนโลยี digital จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหาผ่านการใช้เทคโนโลยีการเกษตร เทคโนโลยี digital ที่ใช้ในการเกษตร เทคโนโลยีการเฝ้าดูพืชผลและดิน ระบบชลประทานอัตโนมัติ เทคโนโลยีโดรน เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยให้เกษตรกรสามารถจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ควบคุมสิ่งไม่พึงประสงค์ เพิ่มผลผลิตและคุณภาพของสินค้าการเกษตร เทคโนโลยี digital จะช่วยในการพลิกโฉมการเกษตร ช่วยเกษตรกรสามารถผลิตอาหาร หรือผลผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังตอบสนองความต้องการ ด้านอาหารของโลกที่เพิ่มสูงขึ้น ติดตามความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะพลิกโฉมธุรกิจของคุณได้ใน Innovation Spotlight อี พี ต่อไป แล้วพบกันครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันนะครับ